ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับก็วันนี้นะครับเรากลับมาในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมาเปิด Lucky Block เช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาเปิด Lucky Block ที่อ่านไม่ออกนะครับ <laughs> Lucky Block คือแบบชื่อมันอ่านยากมากเลยนะบอยเห็นปะเนี่ยอ่านยากมากเลย
ถ้าถ้ากวาดออกอะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนบอยก่อนเราจะไปเริ่มกันมาบอยบอยชักจะชนะ Lucky Block บ่อยไปแล้วมากดเลยเจอแน่บอย
ฮ่าชอบอยากโดนตบหรอ
มาบอยบอยคิดว่าบอยเก่งมากเหรอฮะมา
อยากจะลองดีเหรอปะหนุ่มมาอยากจะลองดีเหรอ
มามาตรงกลางเลยฮะ
โอ้ยค้างค้าง
โอ้ยอะไร ค้างอะไรโอ้โหค้างอะไรอย่ามาว่าโอ้โหอ้าง
กูค้างกูค้างอ่ะพี่กู โอ้
เอ
ฮะค้างยังวะ
อ คือแบบค้างแบบแหลกๆกระตุกกระตุกแล้วเกมค้างใช่ไหม
อืมประมาณนั้นเลยเว้ย
อ๋อถ้าบอยไม่อยากค้างนะให้บอยทำตามไปเลยนะครับส่วนใครที่เล่นเกมแล้วค้างบอยนะครับก็แนะนำนะครับให้ตามตามผมเลยนะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมีแอปมาแนะนำนะครับแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า Nox Security นะผมก็ให้ทุกคนนะครับเข้า Play Store ไปนะครับบอยเข้าหรือยัง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
แล้วบอยก็พิมพ์ไปว่า Nox Security นะครับนี่นะครับอันแรกเลยหน้าตาก็จะเป็นรูปไฟฟ้าแล้วก็มีโล่นะครับมาก็กดติดตั้งไปเลยนะครับแล้วก็รอมันโหลดสักครู่หนึ่งเนาะโหลดเสร็จแล้วก็เปิดเข้าไปในแอปเลยนะครับแล้วพอเราเข้ามาในแอปนะครับเขาจะขอสิทธิ์ในการจัดเก็บของเรานะครับแล้วก็กดเปิดไปเลยนะครับนี่แล้วก็กดอนุญาตนะครับแล้วพอเข้ามาในแอปนะครับมันก็จะมีหลากหลายฟังก์ชันมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นล้างขยะแอปล็อกเร่งความเร็วแรมหรือว่าจะเป็นลดอุณหภูมิ ซี พี ยู นะครับหรือว่าสกัดกั้นการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นสแกนไวรัสเราก็สามารถสแกนได้เลยนะครับนี่ก็สแกนไปเลยนี่บอยก็กดสแกนไวรัสไปเลยนะแบบว่าอาจจะมีแบบไวรัสแบบทำให้แบบเกมบอยค้างอะไรเงี้ยนี่นะครับเราก็สแกนเสร็จแล้วนะครับเป็นไงโทรศัพท์เราปลอดภัยแล้วอย่างที่บอกนะครับว่าแอปนี้เนี่ยไม่ได้มีฟังก์ชันสแกนไวรัสอย่างเดียวนะครับจะมีฟังก์ชันอีกมากมายที่ทุกคนยังไม่ได้ลองใช้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นเร่งความเร็วแรมนะครับนี่ก็กดไปเลยแล้วก็กดเร่งความเร็วทันทีแล้วกดเพิ่มความเร็วอย่างเต็มที่นะครับและตรงนี้นะครับเขาก็จะขออนุญาตนะครับเราก็กดให้อนุญาตเข้าไปนะครับปึ๊บอ่าแล้วก็กด Nox Security ตรงนี้นะครับแล้วก็กดเปิดตรงนี้นะครับแล้วก็กดเปิดนะครับแค่นี้นะครับแล้วเขาก็จะปิดแอปที่เปลืองพลังงานนะเพื่อเพิ่มความเร็วแรมให้เรานั่นเองนี่นะครับเพิ่มความเร็วแรมเสร็จแล้วหรืออีกสาเหตุหนึ่งที่เกมของบอยค้างเนี่ยจะเป็นเพราะว่าขยะในเครื่องบอยเนี่ยเยอะเกินไปนะเนี่ยบอยก็กดล้างขยะเลย
น่าจะวะ
นี่โอ้โห พอเรากดล้างขยะปุ๊บขยะในเครื่องเราหนึ่งกิกเลยเหรอโอ้โหกดล้างสิครับรออะไรทุกคนเฮ้ยตกใจเลยเนี่ยหนึ่งกิกเมื่อกี้โอเคเรียบร้อยล้างไฟขยะหนึ่งกิกเสร็จแล้วหรือไม่ว่าจะเป็นลดอุณหภูมิ ซี พี ยู นะครับนี่นะครับลดอุณหภูมิเสร็จแล้วนะครับหรือจะเป็นสกัดกั้นการแจ้งเตือนนะครับแบบว่าแบบเวลาเล่นเกมอยู่ใช่ไหมแล้วก็แบบไม่อยากให้แบบแชทมันเด้งขึ้นที่หน้าจออะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็กดมาที่สกัดกั้นการแจ้งเตือนนะครับนี่แล้วก็กดเปิดทันทีนะครับแล้วกดเลือก Nox เหมือนเดิมนะครับอนุญาตนะครับและเราก็กดเลือกแอปที่เราจะสกัดกั้นการแจ้งเตือนได้เลยนะครับนี่จะเอาแอปอะไรก็เลือกไปเลยเนาะหรือไม่ว่าจะเป็นแอปล็อกนะครับนี่แอปล็อกก็คือเราสามารถล็อกแอปเราได้นะครับนี่เราก็เลือกเลยว่าเราจะล็อกแอปไหนนะครับพอเราเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็กดการเข้าถึงรหัสลับแล้วก็กดเปิดนะครับแล้วก็กดเลือก Nox เหมือนเดิมนะครับอนุญาตนะครับแล้วเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอารหัสผ่านแบบว่าหรือว่าเป็นตัวเลขนะครับผมก็จะเป็นแบบตัวเลขแล้วกันเนาะอันนี้นะครับก็จะเป็นคำถามแบบว่าแบบว่าเวลาที่แบบเราลืมรหัสผ่านแล้วก็มาตอบคำถามนี้นะครับอย่างเช่นภาพยนตร์หนังโปรดของคุณคือเรื่องใดอย่างผมก็เป็น X-Men อะไรอย่างนี้เนาะ นี่เห็นไหมพอเราเข้าเขาจะให้เราใส่รหัสผ่านนะครับอ่ะเราก็ลองใส่ดูหนึ่ง สอง สาม สี่นี่ยืนยันเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วโอ้โหเป็นไงแอปนี่ดีไหมบอย
สุดๆเลยว่ะเดี๋ยวต้องแนะนำคนอื่น
เออ ใช่ใช่เป็นไงบอยหลังจากพอโหลดแล้วเป็นไงหายค้างยัง
เฮ้ยโอ้โหลื่นเลยลื่นเลย
เออแค่นี้ก็บอกว่าได้แล้ว <laughs> ก็ถ้าใครสนใจแอปนี้นะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ผ่านทาง Play Store หรือว่าจะคลิกผ่านลิงก์ใต้ description ผมง่ายกว่านะครับใต้คอมเมนต์ก็มีเหมือนกันนะโอเคไหมบอย
โอเค
เป็นไงบอยดีมากเลยใช่ไหม
โคตรดีเลยเพื่อน
เออนั่นแหละทุกคนก็อย่าลืมไปโหลดกันนะครับโอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มาสู้กับอะไรเอ่ยในบอยอ่านซีให้อ่านทุกคลิปเลยว่าจะได้เก่งอังกฤษ
Silver Skeleton
อู้อ่านออกเลยโอ้โหโคตรเก่ง
ทำไมทำไมไม่สู้กับ Skeleton นะทำไมต้องเป็น Silver Skeleton
ก็จะสู้กับ Silver Skeleton เพราะตัวนี้มันเท่ไงล่ะมาเดี๋ยวเราก็ไม่ได้เปิดเหมือนเดิมดีกว่านะครับมา
ทำไมทำไมต้องเปิดป่านบุรีด้วยเยอะ
ปึ๊บ เอาก็ป่านี่มันสวยอะอะ
อยู่ไหนมึงอยู่ไหน
หลังไปไหนเลยแล้ว อยู่นี่
มองไม่เห็น
โอ้ยเวอร์เวอร์โอเคมาหนึ่งสองสาม
สองสาม
ปึ๊บหุยเกาะอัลต้าปาร์ตี้หุย โอ้โห
ได้แต่ขยะครับกล่องทีได้มีแต่ขยะจริง
อุ้ย ใช่อ่ะใช่อะไรเหรอไม่ใช่กล่องเราที่ว่าลืม <laughs> ย่าเป็นไงแรงไหมแรงไหม ไม่แรงเหรอไอ้ไอ้หมากัด
ลุง
<laughs>
เอาเอาตีตีมาผมหมอ
หมาตายอะไรฮะหมามึงเยอะเหรอฮะเอออะไรฮะไอหมากากเอออือฆ่าหมดเผ่าพันธุ์ไปเลย
โอ้ย โดนคอมเมนต์ด่าแล้วทีโดนคอมเมนต์ด่าแล้วตอนนี้เต็ม
อะไรฮะนี่ก็อีกตัวหนึ่งไอหมาน้อย
โอ้ยอยากลองดีกูตอนต้นเองนะมึงลองดีกับกูโห
<laughs> แค่ฆ่าครั้งแรกเองโอ้จบแล้ว
มึงมึงเจอกู
ต่อไปเอาหาย
เดี๋ยวมึงเจอ
เราเปิด monster ยังวะก็เปิดแล้วนี่
เอา กูเปิดมาสี่ห้ากล่องลงหมดเลย
อุ้ย ก็บอยดวงไม่ดีไง
ลงอย่างเงี้ย
เพราะว่าดอยดวงไม่ดีไงล่ะ
มันจะไม่มีอะไรจริงอ่ะ
ปึ๊บหุ้ยได้ดาบมา damage เจ็ด <laughs> ปาร์ตี้โอ้โหทุกคนเราได้มีดปาร์ตี้มาแล้วมันมันคือแบบโอ้ยหุ้ยฮีโร่บาย
โอ้ยค้าง
เฮ้ยเท่อะเฮ้ยมีหัวแมวด้วย <laughs> ต่อไปอะไรอะแร่โอ้
แน่นอนกูอุ้ย
iron นี่เอง
อุ้ยผมได้ damage ดาบ damage หนึ่งล้านอ่ะ
<laughs> กูดูมึงอยู่อะไร เฮ้ย
เฮ้ยกูได้ไปละ
ตกใจหมดเลย อุ้ยได้หมา เออหมาไม่ตายเออ <laughs> เพราะว่าก่อนแล้วมันบวกห้าสิบเอ้ยห้าร้อย attack damage ยังไงล่ะบอยก็เลยตายง่าย <laughs> ปึ๊บโอ้โหติดในน้ำทำไรอะ แลกเป็นซีเหรอ
อย่ายุ่งกับของกูอย่ายุ่งกับของกูนะ
แหมทีตัวเองแบบยุ่งกับคนอื่นอะจำโอ้ย
มึงฆ่าตลอดไหมกูเคยกูเคยได้แลกไหม
โอ้ย โอ้ยบอยเออระวัง skeleton ข้างหลังนะ wither skeleton ข้างหลังระวังนะโอเคต่อไป เออว่าว่างเปล่าจริงด้วยเฮ้ยบ๊อบบ๊อบบ๊อบมันจะฆ่าชาวบ้านมาช่วยแล้ว
เอออย่าให้มันฆ่านะงอนนะ
รอบนี้ skeleton มา wither skeleton มาเฮ้ย
เอามันอย่า
เอ้ยเกาะโอ้ยเรามาแย่งทำไมเนี่ย
อะไร
เมื่อกี้อะไรเข้าตัว
ฆ่าละอ่ะให้
เออโอเคโหเกาะอย่างกากเลย <laughs> ปึ๊บ
ก็มาตีกูเพราะไอ้เกาะโง่ๆเหี้ยนะ
วางเปล่า อันนี้ก่อ diamond ไม่เอานะครับคอลมีนชาร์จแล้ว วางเปล่า
อุ้ยได้ดาบ damage ห้าสิบ
ปึ๊บ ใช่เหรอ เฮ้ยไหนโชว์หน่อย เฮ้ แย่แล้วแย่แล้ว
ยู
ไม่นะ
ยูทำอะไรไอไว้ตอนแรก
ไม่นะอย่า อะไร เอ้า
ดาบ damage เท่าไหร่
damage เจ็ดอยู่ๆเปิดมันก็หายอ่ะ
มึงตี
ฮะหมายถึงอะไร
ทำไมกูตายแล้วตั้งแต่ทีเดียว
เอาก็กูบอกว่าก่อกวนเพิ่มไอ้นั่น Attack Damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
สเต โอ้โห
ก็บอกมาอยู่ต้นคลิปตกใจ กอดฉันเราไม่กอดกันนาย
เฮ้ยห้ามใส่ ห้ามใส่เกราะเนี่ยนะตอนบวชนะครับโกงกันไป
เอาโกงอะไรก็เขามีให้ก็ต้องใส่สิเราเปิดได้
ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่ครับโกงครับ
อะไรเนี่ย Mrteekung โอ้ยกระดูกด้วย damage เจ็ดเอาสิครับรออะไรโอ้โหดีขนาดนี้ อุ้ยอันนี้ตัวอะไรอ่ะ
กูได้ damage ห้าสิบได้ damage ห้าสิบมาสองอันแล้ว
โอ้ยบอยอย่าโกหกเลยเราจำดาบได้ damage ไปถึงห้าสิบ
โกหก
เอ้ยไหนตีมาดิตีมาดิ จะทำอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยแย่แล้วเราเดียวตาย สวยแล้วพี่น้องเออ
มึงตื่นเต้นอะไร critical ไอ้บ้า
อ๋อเหรอบอยเอาจริงๆนะ กูเชื่อแล้วมันเป็นป่าจริง
ใช่มันน่ารำคาญมึงมาเปิดในตรงนี้
เออหญ้ามันเยอะมากเลยมันไม่เชิงป่ามันเป็นหญ้าเนี่ย
มึงชอบกินหญ้าก็ไม่บอก
ทำไมบอยได้ดาบเราไม่ได้ดาบเลยวันเนี้ยเฮ้ย
เพราะว่ากูเปิดไปยี่สิบกว่ากล่องได้ยังไงล่ะ
อ๋อนี่เสี่ยงโชคก็เหรอ เสี่ยงโชคแต่ไม่มีของมาเนี่ยนะโอ้โห
นะ นี่อะไร
เฮ้ยได้มาเร็ว อันนี้ damage เท่าไหร่วะห้าสิบห้าสิบ ได้มันแล้วอะไร อ้า
<laughs>
แย่วะ เราตอนนี้ต้องการรองเท้านะครับเดี๋ยวเราต้องหาเพชรก่อน
อันนี้คืออะไรอ่ะกระสุนวงจักรเหรอ
น่าจะปาได้มั้ง
รัตนกัน
เอ้ยตกใจหมด อันนี้โอ้ยที่ขุดโอเค อุ้ย creeper อะไรอะ
อุ้ย โอ้ my god
L L creeper low creeper เหรอ
ลนคิปเปอร์
เออ อุ้ย emerald โอ้ยลืมไป emerald มันไอ้นั่นไม่ได้มันเอาไป craft ไม่ได้ก่อนเราต้องบวกนะครับโอ้ยรู้สิโอ้ยมันไม่มีเกาะ
รู้เนี่ยอ่ะ
emerald ไหมล่ะอันนี้กล่องแปดสิบบวกนะครับ
อุ้ยค้างเลยคอมค้างไปเลยอ่ะ
บ้าเพิ่งขยับหัวเมื่อกี้ unlucky โอ้โหปลาหมึก
อุ้ยลง ที
ฮะ อันนี้อันช้าอะไรเนี่ยโอ้โหเฮ้ยค้าง ดึงมาที่ไหนเนี่ยอ้ายรู้ไหมตอนมันดึงมามันโหลดหัวแล้วเกมมันค้าง เหมือนนึกว่างเนี่ย
ก็ว่างอยู่นะ
เอ้ยอะไรอะลาพิษโอ้โห อุ๊ยยา เอ่อ เดี๋ยวนะ อืมถามว่ามันดีไหมมันก็
เรือ Lucky Tower
มันก็โอ้ ผมว่ายาไม่ค่อยดีอะเก็บอันเนี้ยไว้ปลาใส่บอยยาพิษนะครับ
Lucky Tower คืออะไรวะ
เสียงโชค
ทำไม ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
ก็เป็นคนแบบนี้แหละใจเป็นคนแบบโอ้ยธนู อ้าวยิงไม่ได้ไม่รู้ธนูอ่ะโอ้โหจบแล้ว
นายตื่นเต้นกับแค่ลูกธนูเหรอวะ
ไม่ธนูไม่ใช่ลูกธนู
เออก็ธนูก็ตื่นเต้นกับแค่ธนูเหรอวะเราได้มาก่อนนายนะไม่ตื่นเต้นเลย
อ๋อ ได้เยอะเหรออุ้ย อีกพี
ใช่ได้ได้มาตั้งกันคันหนึ่งเลยนะเว้ย
อันนี้ Lucky Potion Super Lucky Potion โอ้โหมันก็โอเคอยู่นะ โอเคแต่มันเพิ่ม Attack Damage น้อยไปหน่อยปึ๊บ
ใช่สิชุดมึงบวกห้าเลย
แน่นอน เอ บี ซี กาก อะไรเนี่ยอ๋อมาไล่ตีชาวบ้าน
ขอขอขอ ขอขอขอดูชุดหน่อยนะปะ
ไม่ได้
ได้ปะล่ะ
เฮ้ย Ultimate Party กางเกงบวกห้า knockback กันกระเด็นกลับตั้งห้าและไม่มีวันแตกด้วยอุ้ย
กูก็ได้เหมือนมึงกูก็ได้เหมือนมึงอ่ะจะเจออะไร
ได้เหมือนกันเหรอ
เออ
โอเคเรา Nether Star บวกโอเคได้มาร้อยบวกปึ๊บอะไรเนี่ยร้อยบวกแล้วเนี่ย โอ้โห ของค่อนข้างที่จะเจือนะครับเนี่ยมาผมเหลือสิบกล่อง
หมดแล้ว
หมา Enderman อ้าว
โอเคเราไปเจอตอนจะเขาเสร็จกันเลย
ไม่ Enderman กลับมาก่อน Enderman ไปไหนแล้วบอยมันหายไปแล้วอะว่าจะว่าจะเอาไอ้นั่นซะหน่อยอะรองเท้านี่ก็ได้ ตอนแรกผมชมตอนแรกผมจะเอา diamond จาก Enderman อะแต่มันหนีไปแล้วอะ เสี่ยงโชค
ครับ
คือรู้สึกว่าที่เสี่ยงโชคเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลยนะเออ แกะ ค้างอ๋อหัว เสี่ยงโชค บอยจัดของอยู่เหรอ
หรือว่านี่มันค่ะ หรือว่านี่มันคราฟไม่ได้วะ
อะไรครับไปได้
ครับพวกชุดอะไรอย่างงี้ได้วะ
อันนี้เอฟเฟกอะไรอ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือเอฟเฟกอะไรนะ มาสองกล่องสุดท้าย อ่ะได้ไหมแล้วอ่ะปลาแล้วกัน อ๋อแค่นี้เอง
โอ้มันครับมันคราฟดาบไม่ได้นี่
มา กล่องสุดท้ายปึ๊บโอเคนะครับตอนนี้เราก็เปิดเสร็จแล้วนะผมเดี๋ยวเราก็ไปสู้กับ Silver Skeleton กันเลยดีกว่า เอาละครับตอนนี้พวกเราก็จะขอเสร็จพอไปสู้กับบอส Silver Skeleton กันแล้วนะครับก่อนที่พวกเราไปสู้กันนะคุณอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราสองกันให้ผมช่วยเราจะแชร์เหมือนเดิมเนาะแล้วทุกคนก็อย่าลืมมาโหลด Nox Security ด้วยนะครับผมกินเอฟเฟกกัน <laughs> เอ้าตายต่อหน้าต่อตาโอเค อย่าเพิ่งอ่ะอ่ะอ่ะสู้เลยก็ได้อ่ะมามามาปึ๊บสเปรย์มีได้เลยครับสเปรย์มีโอเคพร้อมแล้วสู้อ้าย
อ้าว ตายตายมึงตายมึงตายมึงตายนะ
โดนสูงมาก ไม่ตายเว้ยมาแล้วบอสเอออุ้ยบอสมันตีเรา เออยังไงบอสเออระวังตีกันเองนะ บอย damage บอยเข้าน้อยมากอะเราเข้าเยอะกว่าอีกอะ
กระโปงมึงมีชุดบวกห้าร้อยไงขี้โกง
<laughs> โชคดีจังเลยโอ้โห Skeleton Wither เอาจริงมันก็ตีแรงอยู่นะแต่ว่าคือแบบเขาเข้าหาเราไม่ได้เลยเฮ้ย
ก็คือกล่องก็คือที่มึงเปิดได้คือกล่องกูปะละอืม
เออ จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว เออเออลุยเองขอลุยเดียวเออโอ้โหถ้าจะเป็นแบบนี้นะครับ Skeleton Wither ไม่ต้องเอ้ย Skeleton เอ้ย Skele Wither Silver Skeleton ไม่ต้องมาก็ได้นะครับ
มึงพูดอะไรอ่ะ
<laughs> ลิ้นพันโอเคมาเรายังไม่ได้เล่นท่าไม้แตกเราสักหน่อย
อ่ะ กูแบ่งกูแบ่งกูแบ่งให้หนึ่ง
แบ่งอะไร
นี่ไงมันบวกแบบ
โกหก
เอ้าไม่เชื่อลองดูดิ
บางทีอ่ะคนเราอ่ะก็ไม่ได้โง่นะบอยบอยกินต่อหน้าขนาดนั้นมึงอย่าคิดว่ากูไม่เห็นมึงกินนะ
กูอะแค่ลองของมันแรนดอมนะเว้ยอาจจะได้ของดีก็ได้นะ
มาพร้อมยังอ่ะพร้อมแล้วก็ มา อืมอ่ะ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  แกตายแน่แน่เออเออเออ รับ หา อะไรนะ เลื่อนรถไหม ก็ตายนี่หว่า
ประเด็นคือกูได้ยาที่ไม่บอก status อะไรเว้ยไม่บอกอะไรเลยอ่ะคือไม่บอกอะไรแบบบอกอะไรอ่ะมันเขียนว่า super metallic อะไรเนี่ย potion แล้วกูว่าแดกไปเพราะคิดว่ามันก็คือของกระจอกกูแดกไปปุ๊บเอ้า วันวันพันแมน
ถึงผมไม่ปายาใส่บอยเมื่อกี้ยังไงบอยก็ตีผมรอบเดียวตายทุกคนโอ้โห จบแล้ว
ฟังไหมนะทีนะ กาก
เอาอะไรวันนี้ โอเคนะครับคลิปนี้แล้วก็สู้กับอ่า Silver Skeleton ชนะไปนะครับส่วนชูบอยแล้วก็แพ้ไปนะครับเพราะว่าฟาดเพราะว่ามียาโอ้ยสาดีใจเว้ยเอ้ยโอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราสองคนและผมส่วนช่องไปที่ช่องเหมือนเดิมเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย